ทุกคนครับวันนี้ครับ ผมก็ จะมา เล่นเกมแล้วก็คลิปต่อไปผมก็จะมาคอมเมนต์คนดูทุกคนด้วยนะครับ ผมจะอ่านให้หมดเลยนะ แต่ก็มีบางคอมเมนต์นะครับที่ผมอ่าน อ่านทุกคอมเมนต์นั่นแหละคือแต่ผมอดใจไม่ไหวไงมันเยอะเกิน เยอะเกินไป อดใจไม่ไหวทุกคน เยอะเกิน ช่วยคอมเมนต์เบาๆกันหน่อยนะทุกคน เกรงใจมือผมหน่อย
ดูดีมากเขาเป็นไอทีเนี่ย
ลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว อืม
อยู่สองวันแกบอกอยู่สองวัน
เดี๋ยว
เป็นไรแล้วลุงแกบอกเหนื่อย
เดี๋ยว
ตาย
ไม่ว่า
ไม่ใช่
จะมาอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ ทั้งทุกคลิปของผมนะครับ
มีค่ะ
ทุกคนอาจจะคิดว่าผมได้ทำช่องไปแล้ว
หมดไม่ทันแล้ว
ผมยังไม่เลิกทำนะครับ ไม่หยุดนะครับไม่หยุด จนกว่าผมจะ โตนะครับ
จะส่งได้ไง
บาทนี้ก็เป็น ใช้แรงที่ที่ผมเหลือตังค์เลย เลยนะครับ ก็ยังที่ผมใช้แรงปั้นเอง รหัสที่ได้ใช้แรงแข่ง รหัสยังปั้นเองนะ ก็ไม่ต้องห่วง
เอส เอ็ม อาร์ ออนมอร์ฟีได้สาม
ก็ไปนี่ ก็ จะมาดูสถานการณ์ ของที่มีเยอะแยะอะไรมาก เข้าใจแหละเป็นรหัส แบบรหัสเพิ่งปั้น ได้ไม่กี่เดือนทุกคนก็เข้าใจ ไม่หรอ ผมยังไม่ได้ทำช่องนะ
สี่
ยังไม่เลิกทำช่องเลย
อาชีพให้
นี่ก็จะเป็น ช่องที่ไม่ได้ใช้อะไร บอกผมมาครับ
ส่วน
เพราะช่องเก่าผมได้เลิกพังไปแล้ว เออมันได้พังไปแล้วนะ แผนที่ผมคิดมาพังหมดแล้ว ผมก็เลยต้องมาสร้างช่องใหม่ มีไม่ก็ไม่ได้มีปัญหา
เป็นในนี้พี่แอนเอามาผิด ออกมาจาก เอ สาม เออนี่ไงเออเข้าไปก็
แล้ว ต้องอาจจะคิดว่า
ห้องยาเห็นพี่แอนก็เลยเอาให้
เพื่อนฟาร์มให้นะ
ใจเย็น
ฟาร์มเองนะ เดี๋ยว
ไม่มารับ
ไหนไหนนะ ไหนวะ
ไม่ได้แล้ว
อยู่บนนู้น ตรงนู้น
ตอนนี้เขาที่ไหน
ต้องไปเก็บวิ่งไปเก็บ ไม่ได้แล้ว
โทรหาหมอต่อ ไม่ทำเขียนย้าย
อืม
หมอมันจะมาช้า
และ เอากระแพงมา
เนี่ยมาเร็วย้ายห้องเรียก
จะคาน
เหมือนตื่นอ่ะ
ผมฟาร์มเองนะรหัสนี้ ไม่ได้มีการเล่นโปรอะไรนะ เนี่ย รหัสนี้ก็เป็นรหัสที่ ปั้นมาด้วยแรงสุดท้าย ก็ว่าได้นะ ปั้นด้วยแบบ แรงเอง ไม่ได้ใช้ใครปั้นให้
มีแต่เตียงที่สามนะคะน้องแต่ยาเยอะนะ
เอ๊ะ วนอาจจะว่าผม
ยา
ว่า
ยา
ใครปั้นไอ้ปั้น
จำได้
ไม่ต้อง ห่วง
ยาเป็นคน
ปั้นเองเนี่ย ไม่ต้องห่วง รหัสนี้ ฟาร์ม ก็จะ ใช้ เฮ้ยตาย
อ๋อ
แล้วคลิปต่อไปที่จะทำก็คือ ต้องไปอ่านคอมเมนต์ทุกคนให้ได้หมด คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้ก็ได้ บ๊ายบายแล้วนะคะ บ๊ายบาย